โอ้ย What? เฮ็ดหยังอ่ะ
จัดก่อนฟาง
โอ้ย
อืม
โอ้ย มันก็บ่ไป
เดี๋ยว
เอา นอนยังพอดี
โอนได้บ่พ่อค่ะ
ได้ได้ได้
ขอรหัส Wi-Fi แน่
เอา
พอดีเน็ตหมด
เจ๊ ยืนหาก่อน
เอาได้ไปรหัส Wi-Fi แหม
เอายืนทาก่อนไหม
ยืนยืนโดนแล้วนี่ของก็ได้แล้วสิไปแล้วนี่
ยืนทาก่อน
ก็ยังมายืนโดนแล้ว ยืนทางอีหยังรหัส Wi-Fi เจ้าแหม
ยังมายืนทาก่อน ลาดไฟฟ้ายืนทาก่อน
โอ้ติโอ้ยเนาะเจ้าก็ได้ก็สร้างตั้งเนาะ
บอกตะโดนแล้วไหม
ยืนทาก้อนแล้ววะติ
ยืนทาก่อน
เอาโอนไปให้เราเด้อนั่นร้อยหนึ่งนั่นเข้าไป
เออได้แล้ว ขอบใจได้หลายเด้อ หนาวปะ
หนาว
ใส่เสียเนาะ
เออก็ดี
เอาแขนมา
โอ้ยเสียคืออุ่นดีแท้เนี่ย
อุ่นตัวเสียหนาดีอุ่นอุ่น
โอ้ยมันนี่มีใส่เสียให้พอโอ้ย
บ่หนาวดอก
อืม พอดีไป โอ้ อุ่นดีตัวไหนเนี่ยอัน
ดีปะ
ดีอยู่
ขอเสียเด้อ
เอ้า อุ้ย พ่อใหญ่
What? เฮ้ย เดี๋ยวไปยก ไปรถไป ไปยกให้ดอก
รถเตี๋ย
ไปรถเลย เอา
เอ้า เตี๋ย
ไปบัดนี้
เอ้า โอ้อืมเออ What? เนี่ยอัน ใส่กับผู้อาเสียผู้ซอยมาให้ข่อย
บ่บ่บ่ ข่อยบ่อยากนอนห้องเย็น
เอา ย่านอยู่ติไปนอนห้องเย็น
เจ้าใส่ข่อยนอนห้องเย็นเว้ย บ่มาดอก ปรึกษาก็บ่ได้
โอ้ย
What? What? เอา ไปกินซ้ำ What?